สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้เป็นตลาดในดวงใจเลยนะฮะ มาซื้อของที่นี่บ่อยทุกคนแบบวันนี้ก็มาซื้อของนะ พาเดินดูเพลินๆนะทุกคน ตลาดเจดีย์แม่ครัวนะครับ ที่นี่แบบของเยอะแล้วก็ของถูกมาก นะฮะ เนี่ยดูรถโอ้ยรถนี่เป็นร้อยเลยนะ แล้วก็ ตัวตลาดอยู่ติดถนน สี่เลนนะครับ ถนนใหญ่ แล้วเป็นแหล่งจับจ่ายใช้สอยเลย ทุกคน คนเยอะมากที่นี่ เยอะทุกวันนะครับ แล้วก็เปิดในช่วงบ่ายนะฮะ มีทุกอย่างเลย เวลาผมมานะบางทีเราแบบตั้งใจจะไม่ซื้ออะไรแล้วนะฮะ แต่ว่าพอมาถึงนี่ ของของเขาคือถูกแล้วก็ของเยอะด้วย นะฮะ นี่มีหมูป่าด้วยนะ มีครบเซตเลยนะครับ จะเอาไปผัดเผ็ดเองหรือว่า จะ ซื้อแบบ สำเร็จก็ได้นะครับ ดู ของกินต่างๆนี่คือแบบถูกนะฮะขนมเค้กก็มีนะครับ มีทุกอย่างที่นึกออกแล้วก็ของถูกด้วยนะครับ อันนี้ร้านหมูทอดนะ หมูทอดฉ่ำๆ มาทีไรต้องเตรียมมาเป็นพันฮะ ไม่งั้นไม่พอ เพราะว่าซื้อเพลินสามารถซื้อเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เนี่ยแคบหมูเชียงใหม่ เจ้านี้ก็ ขายหลายอย่างนะครับ กล้วยทอด20 บาท ทุกคน ไอโซนข้างหน้ามีไก่ต้มน้ำปลาด้วยนะ เมื่อก่อนผมเคยขายไก่ต้มน้ำปลานะ แต่ก็เจ๊งไปแล้วฮะ อันนี้50 บาท โอ้ย30 บาทก็มี นะครับ โดยเฉพาะพวกผักต่างๆนะ ผักสด มีคุณลุงคุณป้านะครับ มาขายกัน อะโวคาโดนะฮะ50 บาท เฮ้ยพันแฮทก็50 บาท เนี่ยซื้อไปสต็อกก็ได้นานเลย ส่วนทางนี้ก็35 3 โล 100นี่บ้านใครกล้วยแพง นะฮะกล้วยหอม35 บาทเอง20 บาท30 บาทนี่คือ มีตังค์100 เดียวก็มาจับจ่ายใช้สอยได้แล้ว นะฮะของเขาไม่แพงนะ ลำไยนี่ลำไย10 บาทนะพวงละ10 บาทมีตะลิ่งปิงด้วย ร้านนี้แพงหน่อยขาย80 บาท นี่ อะโวคาโดนี่มีหลายร้านนะครับ บางร้านก็ โลละ35บางร้านก็โลละ40 50แล้วแต่ นะฮะ แต่ว่าไม่แพง อันนี้ฮวกกบนะครับไปทำหมกฮวกได้ หน่อไม้ อันนี้รังต่อหรือเปล่า โอ้ น่ากินจังสตอนะฮะ ไอ้ ข้าวโพดนะข้าวโพดนี่ถุงละ20 บาท แก้วมังกรก็20 บาท อ่ะใครอยากได้กบบ้าง เนื้อกบมาเป็นถุงเลยนะครับอย่างเยอะ โอ้ยหนมเค้กหนมเค้กวันแม่นะครับหนมเค้กวันแม่ขนมไทยทุกคน วันนี้วันแม่นะวันหยุด พาเที่ยวตลาดนะครับ มะระโอ้นี่ทุกอย่าง20 บาทหมดเลย นะฮะ เห็ดก็มี ดูองุ่นบ้างอันนี้แพงหน่อย100 กว่าบาท นะ150 บาท แต่ว่าตัวแก้วมังกรนี่ถูกนะแก้วมังกรนี่20 บาท25 บาทแค่นั้นเอง ถั่วแระถั่วแระทุกคน ผักกาดนะผักกาดนี่10 บาทถั่วแระ40 40นี่ได้เป็นโลเลยนะ โอ้ถูกมากๆเลย หน่อไม้20 บาท เฮ้ยกุ้งก็มีขายหวยใครอยากได้หวยนะซ้ายมือของเรา มีหวยด้วยนะครับ ที่อื่นราคาไหนบ้าง ร้านนี้ร้านขายปลา ถ้าเป็นปลาก็ทำสำเร็จแล้ว โอ้นี่ตัว100 กว่าบาทนี้ไปเผาได้เลย วันก่อนผมก็ซื้อไปนะร้านนี้ ยังไม่หมดนะครับคือซื้อไปเยอะอ่ะ นี่ปลาเจ้านี้นี่ ขีดละ8 บาทเนาะวันนั้นซื้อไปยังกินไม่หมดเลย <laughs> ซื้อไปเยอะ ปลานั้นนะอร่อยมากไปทำกิน สุดยอดเลย นี่ซื้อปลาเสร็จนะร้านขายผัก ดูมัดละ5 บาทนะจ๊ะ10 บาทมีหมดพวกผักกาดต่างๆนะครับ ของถูกของถูก ปลาไหลปลาไหลนี่ปลาไหลครึ่งกิโล150 บาท โหนี่ได้เป็นถุงเลยเนี่ยเขาจัดการมาเรียบร้อยนะครับ คือเอาไปเนี่ยทำอาหารได้เลยไม่ต้องเสียเวลาละนะฮะ ที่อื่นราคาไหนกันบ้างทุกคน นี่ลำไย ลำไยปีนี้ราคาถูกนะลูกโตๆ5 บาท15 บาท
开始了嘛。
ข้างหลัง กับข้าวสุกก็มีนะ เนี่ยผัก10 บาทผักสลัดนะสลัดนี่ถุงละ20 บาทนี่คือไปทานได้หลายวันอยู่นะฮะ ไก่ต้มน้ำปลา ร้านนี้เขาขายเป็น อาหารสุกนะครับ อาหารสุกก็มีหลายอย่าง ส่วนทางนี้ล่ะ แทนนี่ข้าวเหนียวก็มี หลากหลายนะครับ มาแล้วแบบ ไม่อยากกลับ เตรียมเงินมาเยอะๆทุกคน เงาะแม่แตง40 บาทเท่านั้น ราคาไม่แพงนะครับ ฝรั่งนี่30 บาทเอง อันนี้เป็นไก่นึ่งสมุนไพรนะฮะไก่นึ่งสมุนไพรใส่มาเป็นน่องๆเลยถุงหนึ่งก็มี2น่อง นะครับหอมๆนะ40 กว่าบาท นะดูร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ดูผักสดสิทุกคน ที่ไหนมีบ้างนะฮะมัดละ10 บาท ฝากท้องได้ฝากชีวิตได้นะครับ นี่เป็นหูหมูนึ่งโอ้โหอย่างเยอะ นี่ทางด้านนี้ทางด้านนี้ อันนี้หน่อไม้เนาะ3 ถุง50 บาท หน่อไม้แบบมันเป็นหน่อไม้หวานนะฮะไปต้มใส่ซุปกระดูกได้ ร้านอาหารสดนี่ก็มีนะ ร้านอาหารขายอาหารสุกขายพวกน้ำพริกต่างๆร้านขนมปังโอ้ นี่หม้อข้าวหม้อแกง นะฮะหม้อข้าวหม้อแกง ขนมจีนนะขนมจีนเส้นสดนะครับอันนี้เป็นเส้นสดๆเลย ร้านไข่ นะโอ้โหไข่อย่างเยอะ ทุกคนมาเดินกันได้นะ อยู่โซนเจดีย์แม่ครัวนะครับ อันนี้เป็น เนื้อตากแห้งนะครับ มีเนื้อตากแห้งแล้วก็หมูตากแห้ง เนี่ยให้ดู ผักสดเนี่ย เราจะเห็นได้ทั่วตลาดเลยนะครับ10 บาท20 บาทเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะเขาแพ็คเป็นถุงไว้ละ ผักทุกชนิดมีหมดนะครับ นี่แตงกวา ถุงละ5 บาทตกอยู่ลูกละบาทเอง โอ้แตงกวาถูกมาก มะเขือนะ ส่วนร้านซ้ายมือเรานะอินทผลัมอันนี้เอามาเป็นพวงเลยนะครับ แบ่งขายเป็นกล่องแล้วก็มี อันนี้ไก่เมืองนะเป็นไก่บ้านนะครับเอาไปทำอาหารนี่อร่อยมาก ไก่บ้านไม่ได้มีเท่านั้นนะมีร้านนี้ด้วยร้านนี้ก็เยอะนะครับมีอ่องปูด้วยนะฮะ อ่องปูก็ทำสดๆนะสดๆทุกวัน นี่อย่างเยอะ3 อัน20 บาทเอง ก้ามปูก็มีนะฮะ นี่โอ้โหไก่บ้านสุดยอดมีไข่มาเป็นพวงๆ เห็ดนะ เห็ดมีหมด นะครับ กล้วยนะหวีละ5 บาทเท่านั้น ถูกจริงๆไม่รู้จะถูกยังไงละ ถ้าเป็นกลุ่มของ เห็ดนี่ฝั่งนี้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  นี่จานขายเป็นจานๆนะครับจานละ25 บาท ขออนุญาตนะครับ ยัง3 จาน70เนาะ โอ้จาน25 บาทขายถูกมากเลย นี่ก็20 บาทเอง นี่นะโอ้ย เยอะจริงๆนี่นะจานละ30 บาท40 บาทมีหมด แหมขายถูกมากๆร้านนี้ อันนี้ปลาทูนะปลาทูทุกคน ปลาทูสดๆนะต้มกันสดๆแล้วก็มาแพ็คเป็นแพ็คๆขายอย่างนี้นะฮะ นี่อันนี้10 บาทเอง ปลาน้อย นี่ปลาน้อยเอาขี้ออกเรียบร้อยนะ ถุงละ20 บาทนะ3 ถุง50 บาท เจดีย์แม่ครัวนี่เป็น อาณาจักรเลยที่แบบ มีทุกอย่าง นะครับทุกอย่างจริงๆทุกคนแม้กระทั่งพวกปลาแห้งต่างๆนะนี่ อันนี้เป็นปลาแห้ง ปลาแห้งนี่ชาวบ้านเขาทำกันเองนะครับ ของสดพวกหมู หรือจะเป็นขายส่ง นะฮะมีหมดเลย ถ้วยจานชาม อันนี้ก็ร้านปลาทูอีก3 แพ็ค50 บาท คุ้มมาก คุ้มมากนะคุ้มจริงๆ ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย นี่นะ ถุงละ10 บาทมีเงิน100 เดียวนี่ก็พอ นะครับแต่ผมเชื่อเหอะเตรียมเงินมาเยอะหน่อยเพราะว่า ซื้อเพลินนะนี่3 ถุง50เอง จะทำกับข้าวเนาะ ยาวยันข้างหลังเลยนะแล้วก็ในช่วง ฤดูสตรอเบอรี่เนี่ยตรงนี้เขาจะมีสตรอเบอรี่มาขายเยอะมากทุกคน แล้วคนเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ เยอะจริงๆ เนี่ยดูสิ หลักสิบอ่ะชั่วโมงนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่า หลายๆที่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็น ราคาแบบนี้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะนี่พวกของสดต่างๆ ไก่ตัวละ100อย่างเงี้ย ร้านขายหมู มีหมด พรุ่งนี้ผมอยากจะไป ตลาดอันนี้ ไอ้ตลาดเช้านะตลาดเช้าในเมืองนะครับ อันนั้นก็ของเยอะดีนะครับ นี่แกงบอนนะ10 บาทเอง ร้านนี้ทุกอย่าง10 บาทนะครับ10 บาททั้งนั้น เนี่ยแตงกวา5 บาท ที่อื่นเท่าไหร่ ที่นี่5 บาท ตกลูกละ1 บาท แล้วเขาจะเอากำไรที่ไหนมาประเด็น นะประเด็นเขาจะเอากำไรที่ไหนมา อยากรู้จริง ที่อื่นราคาเท่าไหร่ครับที่อื่นราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันหน่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยทุกคน ลำไยก็เยอะช่วงนี้ เนี่ยกล้วยที่นี่หวีใหญ่ๆนะ หวีใหญ่ๆนะ55 บาท เล็กลงมาก็35เล็กลงมาก็ไม่ถือว่าเล็กนะก็10 กว่าลูกเหมือน25 บาท ร้านน้ำนี่นะครับ มีขายทุกอย่างจริง นี่ซอยนี้ซอยนี้ ภาพไม่ชัดมั้ง ชัดแล้วเปล่าไม่รู้ อาหารทะเลก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง ทุเรียนนะทุเรียนที่นี่จะแพงกว่าโซนอื่นมั้ง คาดว่า นี่หัวหอมทั้งถุง หัวหอมใหญ่นะครับ20 บาท นี่นะ20 บาท10 บาทก็มี แมลงทอดนะ โอ้ปลานึ่งโอ้ยเป็นตัวละ100เองเหรอ ร้อนๆนะ ปลานิลนะครับตัวละ100เท่านั้นเองทำเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานเลย ต่อหลุมนะต่อหลุม120นะ
ไข่กุ้งค่ะกิน50 บาทค่ะ
โอ้น่ากิน กินแล้วคันหูแพ้ <chuckles> มา นี่ข้างหน้า ข้างหน้านี่คือ ต่อให้กว้างแค่ไหนนะทุกคน ไม่มีที่จอดรถพอเลยโดยเฉพาะข้างหลังนะครับ ของเขามีที่จอดรถตั้งแต่ข้างหน้าและข้างหลัง แล้วก็โซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็น <coughs> กลุ่มอาหารสดอาหารปิ้งย่างอาหารทอด อาหารแบบ พร้อมทาน นะครับ เนี่ยก็มีเหมือนทั่วไปหมดนะฮะไก่ทอดนะซูชิลูกชิ้น นะครับไก่ทอดนี่มีหลายร้าน แต่พีคก็คือตัว ผักสดนั่นแหละเพราะว่าชาวบ้านเขาปลูกกันเอง นะครับเขาปลูกกันเองเนี่ยตรงนี้เป็นตลาดใหญ่ก็เป็นแหล่ง จับจ่ายใช้สอย เราเดินไปอีกหน่อย เนี่ยร้าน ของทอดต่างๆถ้าชอบแบบแนว ไก่ สมุนไพรนะฮะนี่ไก่นึ่งสมุนไพร ก็มีขายกันแบบนี้แล้วก็แถมพวก ผักให้ด้วยนะครับผักนึ่ง กินกับ ตัว แคบหมูนะฮะ หรือจะทานแบบ ง่ายๆเนาะ ก็เป็นกลุ่มปิ้งย่าง นะครับมีทุกอย่างแล้วก็มีหลายร้านด้วยนะไม่ได้มีร้านเดียวนะครับนี่ร้านปลาทูเจออีกแล้วนะ อ๋ออันนี้เป็น ไข่ข้าวนะไข่ข้าว
ไข่ล้างรังครับ
ไข่ข้าวข้างล่าง ไม้เท่าไหร่ครับพี่
ไม้ละ20 บาทครับ
ไม้ละ20 บาทนะทุกคน
มีอยู่สามแบบนะ
20 บาทเองมี3แบบนี่เป็นตัวแล้วเนาะ
เป็นตัวไม่เป็นตัวไม่เป็นตัว
อันนี้แบบไม่เป็นตัวนะ
ไม่มีตัวเลยครับ
นี่แบบเป็นตัว แล้วก็เป็นตัวขึ้นมาเลยนะทุกคน
ถ้าอันนี้เป็นตัวอยู่ในไข่
20 บาทเองถูกมาก อ่ะเลยมาเป็นปลานะครับ อันนี้ก็ ปลาตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆนะ ข้างหน้านี่มี อะไรร้านนี้ขายไก่ต้มน้ำปลานะครับ เห็นบรรยากาศสดๆภาพชัดโอ้ ไม่ได้ใช้ Wi-Fi ครับพี่ผมยังไม่มั่นใจว่าภาพจะชัดหรือเปล่านี่ก็เป็น สัญญาณจากโทรศัพท์นะฮะ เผอิญนะครับวันนี้ก็แวะมาซื้อของที่ตลาดนี้นะครับ อันนี้เป็น ลาบนะร้านลาบนะ มีหลากหลายเมนูนะครับแกงขี้เหล็กนะแกงขี้เหล็กก็ใส่มาเป็นถุงๆลาบควายดิบๆนะครับ สวัสดีครับ แต่ละที่เป็นยังไงบ้าง บรรยากาศตลาดที่นี่คึกคักมากนะครับเนี่ยครับบอกว่าไม่คึกคักนะแต่ตลาดเจดีแม่ครัวเนี่ยคึกคักนะฮะคึกคักคนเยอะแล้วก็ของกินเยอะจริงๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา ถ้าเรารู้แหล่งนะทุกคน ของเนี่ยถูกนะครับ ถ้าไม่รู้แหล่งเราไปซื้อที่ห้างนะโอ้โหแพง นะถ้าเตรียมตังค์มาสัก1,000เนี่ย ซื้ออาหารทีนึงนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์ เพราะว่ามีหลายอย่างโอ้ยอยากหมูป่าเนี่ยอยากได้เอาไปผัดเผ็ดมากเลย นะมียันหมูป่าทุกคน โซนผลไม้เมื่อกี้ผมเห็นเขาขายข้างทางนะไอตัวแก้วมังกรเนี่ย7 โล 100ทุกคนเป็นไปได้ไง นี่บ้านใครกล้วยแพงๆ นะฮะอันนี้30 บาทแค่นั้น เอาไปทำไอ้ขนมนะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยไปทำขนมอร่อยนะครับแล้วก็ตัวอะโวคาโดเนี่ยไปทำน้ำปั่นนะ แก้วมังกร30 บาทเองทุกคนร้านนี้25ร้านนี้25มี นี่มะละกออะไรเนี่ย ลูกเบ้อเริ่มเลยข้างในน่าจะเป็นสีแดงนะครับ พรุ่งนี้เช้านะผมอยากจะไปเดินตลาดเช้า ในเมืองตื่นกันหรือเปล่าไม่รู้ ตลาดเช้าในเมืองเนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารอีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าเป็นตลาดเจดีย์แม่ครัว ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารสดนะฮะ อาหารสดแล้วก็อาหารสุกก็มีด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว นะก็จะหนักไปทางอาหารสดนะครับ เนี่ยพวกผักเงี้ย หาได้ที่ไหนนะครับที่อื่นมีไหมฮะราคา10 บาทยังมีอยู่ไหม ปลาไหล บรรยากาศโซนอื่นๆเป็นไงบ้างเอ่ย สวัสดีทั้ง 26 ท่านนะครับ เชียงใหม่คึกคักอยู่นะ ตามตลาดนะครับคึกคักคึกคัก นี่ปลาส้มก็มีนะ ปลาส้มนะครับ ผมชอบพวกไอ้ไก่อะเวลา ได้ไก่สดจากตลาดเนี่ยเราไปทำแล้วโดยเฉพาะเป็นไก่บ้านนะ ไก่บ้านเนี่ยทำอาหารมาอร่อย นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้มีข้างหลังอีกนะฮะ มีโซนเสื้อผ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทะลุไปทางนู้นก่อน ตลาดเจดีย์แม่ครัวครับ ตลาดนี้ใหญ่มากนะฮะใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปตะลุยนะ ผมจะไปตะลุยหลายๆตลาดเลยให้เห็นบรรยากาศกันเนาะ นี่ร้านนี้ขายเป็น ขนม หม้อแกงนะครับขายดีขายดีมีลูกค้าเข้าออกตลอดนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่า ไม่เงียบนะฮะไม่เงียบเพราะว่าของถูก นี่20 บาทนี่ ฟักใช่ไหมบวบบวบบ้านบวบนะบวบ นี่ อันนี้10 บาทอันนี้20 บาท ถูกจริงๆ ดู โซนด้านหลังก็จะเป็นกลุ่มเครื่องปรุงละ นะครับ นี่ร้านนี้มี ยอดมะละกอนะครับตำลึง ผักกาด5 บาท 10 บาททั้งนั้น ข้างหลังก็จะเป็น ของสดเครื่องปรุงต่างๆนะปลาสดนะครับ ปลาสดเนี่ยถ้า เป็นกลุ่มปลาสดจะอยู่ด้านหลังแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะ เหมือนกับ ล้างผ่าจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โซนข้างหลังนี้ ก็มียาวยันนู่นเลย นะครับก็มีคนประปราย ส่วนใหญ่ก็จะค่อนอยู่ข้างหน้า ดูกล้วยสิ30 บาททุกคน ช่วงก่อนนะที่บอกว่ากล้วยแพงๆเนี่ยมาดูนี่ นะครับเอาไปทำขนมคน เอาไปทำขนมบ้านไหนมีลูกหลานนะ ลูกๆนะเอาซื้อไปให้เด็กๆกินนะครับ น้ำเต้าหู้ ร้านนี้ขายขนมครกนะฮะ นี่มีหลายเตาเลย 7-8 เตา นะครับอาหารทะเลก็มีนะครับ อาหารทะเลความสดก็อาจจะไม่เท่าริมทะเลนะครับ เพราะต้องใช้เวลาเดินทางมา1 คืนเนาะ อะโวคาโดนะฮะ40 บาท30 บาทนะมีหมดเลย อันนี้ก็เป็นกลุ่ม เริ่มมีบางเจ้าที่ขายส่งแล้วนะครับ ข้างหลังนี่นะ เนี่ยร้านขายพวกเส้นสดต่างๆนะครับ พวก มะเขือเทศต่างๆ เนี่ยถั่วแระ โลละ40 บาทเอง เอาไปนึ่งนะครับเอาไปนึ่งแล้วก็โรยเกลือหน่อยนะอร่อย นะครับ เผือกนี่ เผือกมันนะพวกกลุ่มเผือกก็โลหนึ่ง20-30เอง ไม่แพงนะครับ เนี่ยยาวยันนู่นเลย นู่นไปนู่นอีกนะครับ อันนี้ผลไม้นะ เงาะ40ลำไยเนี่ย20 บาทข้างหน้าแอบกระซิบ30 บาทเองข้างหลังทำไมขายแพงกว่าข้างหน้า รับไม่ได้ เนี่ยคุณผู้ชมเดินเดินไปนะ จะเจอแบบ ร้านที่ขายถูกและแพง พรุ่งนี้จะไปตลาดเช้าดีกว่า อยากไปตลาดเช้า ตลาดนี้ผมเดินมาซื้อของบ่อย นะครับ เนี่ยพริกถุงละ20 30กินได้เป็นอาทิตย์ขอบอก ถุงใหญ่มากมีทุกประเภท พริกขี้หนูสวนนะครับพริกชี้ฟ้าสารพัดพริก มีหมดนะ เนี่ยดูโอ้โห50 บาทนี่ได้เป็นกิโล สายสลัดนะสายสลัดนะถุงละ10 บาทนะครับ ถุงละ10 บาทซื้อไปสัก100นะกินได้เป็นอาทิตย์ เนี่ยของสดๆเขาเก็บมาจาก ในสวนเนี่ยคิดดูแค่ถุงละ40 บาทเอง โอ้ my god สวัสดีครับพี่กันตลาดนะครับตลาดเจดีแม่ครัวครับ อยากได้ของถูกมาที่นี่นะ เนี่ยดูชะอมนะมัดละ10 บาทมัดใหญ่นะมัดใหญ่เลย อ่ะนี่ยาวถึงข้างหลังก็เป็นพวกฟักทองพืชไร่ต่างๆนะครับ เอาล่ะทุกคนผมไปซื้อของก่อน นะครับมาซื้อของก็เลยแวะพาดูตลาดนี้นิดนึง แล้วก็ อยากได้ของถูกมาได้ นะครับที่นี่ไม่แพงเจดีแม่ครัวนะเส้นที่เลยจากแม่โจ้มานะครับตลาดเขาใหญ่มากนะฮะแล้วก็ที่จอดรถนะครับถ้าข้างหน้าไม่มีก็มาจอดข้างหลังได้นะครับข้างหลังเขาจะเป็นลานจอดรถกว้างๆเลย แต่ก็เกือบเต็มแหละ นะครับไปละบ๊ายบาย